เรียบร้อยแล้วครับก้อยเนื้อขัวสุกก้อยเนื้อสดแล้วก็ ทอดลิ้นงัวนะครับไปกินกันเลยครับพี่น้องไป ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มีแล้วแต่ไฟมัก ลุยเลยครับผม อ๋อคุณออกกันลุยก่อนแล้วตอนนี้
อืมหิวข้าว
อ่ะไปกินกันครับพี่น้องมาดูกันเด้อผักกาดหินสดๆของผมบักแตงเอ้ยลืมบอกบักแตง โฆษณาบักแตงเข้าไป ครับผักกาดหินผมนะครับ บักแตงนะครับบักแตงที่เราปลูก แต <laughs> งกี่ไก่ หน่อยหน่อยเดี๋ยวกินแล้วครับมื้อแรกมื้อแรกเทียบ
โอเค
มื้อแรกเลยนี่ โอ้มีผักชีของผมนี่ผักชีปลูกไว้ นี่ครับอาจจะบ่งามนะครับแต่ว่าปลอดสารพิษปลอดภัยต่อร่างกายกินรสแล้ว มาลุยกันเลยบัดนี้ โอ้ ข้ายังวะ ข้าสามสี่นี่ อืมเนื้อก้อย สดๆลูกเด้
จ้ะ
เออเขาได้ ว่าต้องทดลองหมกแตงก่อน อืม กรอบแบบเนาะ ตั้งแต่เกิดมาปลูกบักแตงไปกินทีเดียวนะครับ มันไม่ได้ซื้อเขาเจ้า เหลืออีกเป็นสิบอยู่ บักแตง ต้นจุ่มไหนก็เริ่มขึ้น เป็นงามหน่อยเนาะ อืมชื่อผม อืมชื่อผม มันก็บ่แข็งไงเนาะ มันก็ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นผักซี่แดดแข็งแดด การหินครับ นกก้อย ลักษณะ
อืมแตงกวาหวานหวาน
อืม กรอบ นึกว่าสิแกงอ่อน
มันเป็นสองหน่วย
อืม อืมทอด อืมพอดี ต้องหั่นเขาหน่อยเขาเคี่ยวไว้ มอนเถอะ ลูกแม่ทำมักไปเอาเนี่ยมันจำแจง มันทำมักที่ว่ามาเผื่อต้องเปลี่ยนเขานะ น้ำเปลี่ยนเขาปลูกมา พี่น้องนั่นแหละ เมื่อกี้ถามอัน สบาย อีกคนหนึ่งไอ้นี่ละแต่ไอ้นี่ละเอาบันจำแจงมาอยู่บนน้ำแดง หมอทึ่งในปัจจุบันครับจำแจ้งแต่ยังวันไหนมีลูกหมอทึ่งเรียน
เออปากกายอยู่โรงเรียน
หืม
ปากกาย
ไม่ใช่
ปากกายในโรงเรียนแต่ว่า
อาม่าเลย
มาอยู่ไหน
มากกับมันทันอื่นด้วยกับไปลาบที่ห้องเปากา
เนาะ
อืม ก็ไปอยู่ ลาบหนึ่งข้าวครับ ขอบคุณอาเหมียวเหมียวมาให้
เอาเล็กน้อยก็กินข้าวจ้ะ
อืม มันก็ดีขมอร่อยเนาะ เปลี่ยนเซเบอร์
เฮ้ย กินข้าว
ผักชีจากสวนผมครับ
ไม่
เป็นไงนะ
ฮะ
ร้านสิเป็นไง คุ้มแล้วครับปูเราได้กินนี่คุ้มแล้วเป็นความภาคภูมิใจครับ อาจจะบ่งามขึ้นมูหรอกนะ แต่ว่ามันคือเป้าหมายของเรา ประสบความสำเร็จแล้ว ปลูกแล้วได้กิน อ่ามันกระทั่นหมดนะ
เออ
มาลูกมา มาลูกมา
ข้าวเหนียวหรือข้าวหุง
คนนี้
กินกับเนื้อทอดนะ
แม่ก็ยังกินกับ ข้าวหุงกินกับก้อยเอา
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
มันจานแม่นี่แหละใช้เลย
คือรอครับ อืม
ไม่หรอกไปตัดผมนี่เพิ่งมาหนึ่งนาที
มีลูกนี่เอาเลยกินไหมเนื้อ
อืมยิ่งปวดท้องอยู่
อืม
ใครปวดท้องเหรอ
เฮ้ยนั่นแหละวันนั้นอ่ะ
ทีนี้เหรอ
มาพี่ไปนะทำปูเพิ่มมานะทางแม่นี่มา
สลับกันไอ้เพิ่งไป
มาเพื่อ
พี่เอาไหมข้าวเหนียว
แม่จะป้อน
กินนะดิ
เอา
สุก
อ่ะเร็วๆอยากจะไอ่กับบะมี่น่ะ
เออไม่ใช่ลาเอาประเทศเขาบอก
มันไม่หมดอายุแล้วบ่
ไม่รู้
กินแต่น้ำเย็นน้ำหวานเหมือนก็ไอน่ะ
ไม่ออกกำลังกาย
ออก
ไม่ได้เผ็ดก็กินได้ เพราะไม่ทำเผ็ด
มึกเป็นปูไม่ค่อยเหนียวเลยว่ะ
ข้าวเหนียวอะไรก็ไม่ได้เล่น
อืม
เป็นกูต้องฝึกฝึก
โอ้จะไทยเหนียวจะซ้ำใดเนาะพึก
ไม่เหนียว
เอาก็ไม่เตะ
ทำไม มันกวนเหรอ
พี่พริกเหรอพี่เหนือมั้ย
ถามให้
อ่ะ
ไอ้พึ่งมาพอดีกำลังพุ่งเซฟอยู่
ไม่เหนียว
เหรออืม ก็มีเชือกประตูให้อยู่เอาไหม
ฮะ
เชือกประตู
เอาพอเอาเอาเอา
เอา
นั่นนะเดินไปเอาเลย ข้างหน้า ตรงที่วางรองเท้า แต่มันตัวใหญ่
ใส่ได้ พรุ่งนี้เราจะใส่เบ็ดพ่อ
ตัวละร้อยนะที่อยู่ร้านนั้นนะ ร้านที่เราไปเห็นนะร้านอะไรนะ ซื้อมาให้ประตูอยู่โรงเรียน
แล้วไม่กินแล้วอันนี้เนี่ยมีอย่างอื่นกินไหมเนี่ย
ตัวหนึ่งซื้อมาสอง
เนี่ยนะพ่อ
นี่ไง
อืม
เบอร์อะไร
มีอย่างอื่นกินไหม
เนี่ย
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
อืมแล้วมีอย่างอื่นกินอีกไหม
อืม
หมดแล้วอ๋อ
ไม่มีเบอร์
อืมหมดแล้วยังไงทำไมหนูเห็นมีสามถาดอะ
มันมีมันก้อยดิบ
มันตัวใหญ่ลูก
หืม
เอาไว้ มันใหญ่อยู่
อะไรมันแบบทำอย่างไอ้พริก
อืม
หืม
พ่อเอาไว้พี่มสาม
มันใส่ไม่ได้เดี๋ยวไปเสียดาย
เอา
มันสั่งไม่ได้มันจะได้เหรอ
เสื้อ
งั้นเอามาแขวนไว้เนี่ย
จัดไว้โอเค
อืม
กำลังดู
แล้วมีเสื้อเล็กกว่านี้ไหม
ต้องไปหาดูสมมติเสื้อประตูเขาไม่เคยทำ นี่
ร้านไหนวะ
มันลาย
ฮะ
ลาย
แท็บเล็ตพ่อไปซ่อมหรือยัง
ชอบเนาะ
เขาบอกว่า
จอมเสีย
จอมเสือ
อืม
วาซาบิหินหินเอาแล้วเร็วหินหินนี่
เนาะ ครับ
มีประโยชน์แก้หวัดได้นี่เอา
มันไม่ใช่วาซาบิ
เอาแก้หวัดได้ผักนี่ ไม่ใช่ก็กินผักพึก
เพิกเพิก เพิก
เอา
เดี๋ยวก่อน
เพิก
เอาก็กินพร้อมกับเดี๋ยวมันจะได้ไม่มีรสชาติขมเออก็กินพร้อมกับผักดิ
แม่กินเยอะไอ้เพิกเลย
กินรสพยะนะ หยุดเลยพึก
อืมใช่จริงอยู่
ยิ่งปวดท้องนะ คือเนาะ
อืม นะ
เป็นไร
ก็ดูให้พ่อกี่นาทีแล้ว ถ้าเป็นแปดนาทีเลย
แปดนาที
ขอบคุณครับที่รับชมครับฝากไว้กดแชร์ด้วยครับ